Autumn
มันสามารถเปลี่ยนสีได้ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมาก
Interior Velvet ได้ไหมคะ
เด็กอินเตอร์มาเองค่ะ
คือ
Excellent excellent
เด็กอินเตอร์มาเอง
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งเดินทางมาถึงออสเตรเลียได้ไม่นาน
อ๋อค่ะ
มาจากไหนคะ Where you come from
ค่ะ อุดรธานีงี้
โอ
สวยคือมันเป็น้สีแบบ
ย ตุ๊กจะดูนี่กระถางเล็กๆก็ยังแบบว่าดูโอ้ย
อันเนี้ยสวย
ว้ายฉันชอบอันนี้
สวย ฉันชอบทุกอัน
ฉันชอบอันนี้
ฉันชอบทุกอัน เดินเข้ามาแล้วบอกว่า ว้าวนะคะ คือเดินเข้ามาแล้วว้าว
โอ้แบบ โอ้ยเห็นไหม
อยากเหมาไปทั้งทั้งทั้งสวนเลยได้ไหมคะ
โอ้ถ้าอยู่ใกล้
เขาให้เธอหรือเปล่าล่ะ เธอถามเขาหรือยังล่ะ
ถ้าอยู่ใกล้ๆฉันจะมากินกาแฟทุกวันเลย
อันนี้ Jelly Jam
เนี่ยสวยพอพันธุ์
ใช่
รอ
แล้ว
ใช่
รอได้ค่ะโดนปะไนกสิ
บอก เคาะไปเลย
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ทา
อันนี้เจ
พี่นา
Jelly Jam
อุ้ยทำไม
เจลลี่
Angel Jelly
สีเขา
แจม
Jam
แปลกจังเลยเธอ
ค่ะ อันนี้
สวยเก๋อันเนี้ยสวย
มัน
เนาะ
ค่อน ข้างจะหายากด้วยแหละ
rare item ไหม rare item ค่ะ rare item
โดนปันไนกสิทาค่ะ
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่อันน้อยๆเพิ่นยังเต็มอุปุ
โอ้อันนี้อันนี้อะ
โอ้สวยอ่ะ
อันน้อยๆยังฟูแบบเต็มน่ะคิด
ดูดิ
อันนี้
ดู
แอ
เพิ่ง
อันนี้ velvet
นเธอมีไหมแบบเนี้ย
มีแต่ว่ามันไม่มันไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
อันนี้ก็เพิ่งมีใช่ไหมคะ
อ้าวแล้วไปเป็นแบบไหนอะ
ค่ะอันนี้ velvet อันนี้เพิ่งมี
มันไม่สวยแบบนี้
อ่า
แล้วไม่สวยมันเป็นยังไงวะ
มาเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาในออสเตรเลีย
มันเป็นห่างๆเป็นเป็นไม่อวบอ่ะเธอ
อ้าวจริงเหรอ อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าเปิดไม่ใช่ว่าปลูกแล้วมันได้อย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ไม่มันจะเป็นมันมันจะเป็นห่าง
ไม่ไม่นานมันได้สองสาม
อันนี้คือยังไม่ได้พักผ่อนกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะ
เดินเข้ามานี่คือ
เดินเข้ามาก็คือ
มัน
ตรงมาที่นี่เลย
เออ มัน
มานี่มาดูนี่น้องหวานที่มัน
โอ๊ ยอันนี้แหละ
น้องหวานที่พี่นาตัดมันน่ะจำได้ไหมที่หนูจะร้องไห้ที่หนูบอกว่าพี่
เออมันขึ้น
อ๋อใช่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 
นาตัดเหรอ
อุ้ยคุณค่าที่คุณคู่ควรเนาะ
เออ bubble bubble
ดูดิ นี่เขามี
อุ้ยตะมุตะมีมากเลยเธอ
ตะมุตะมีออกมาแล้วนะน้องหวานวันก่อนที่พี่ตัดอ่ะจำ
เออดูเถอะ
อ๋ออ๋อใช่พี่
ได้ไหม
เห็นไหมมันขึ้น
น่ะ
ทำไมของเรามันไม่ขึ้น
ใช่ไหมที่พี่ตัดอะค่ะ
ทำไมของเรามันไม่อวบแบบเนี้ย
ตุ๊กก็ตัดทำไมมันไม่เป็น มันไม่ขึ้นคะ
ค่ะ อันนี้เหรอ ต้องต้องมัน
ทำไมพวกเธอตัดแล้วมันเป็นยังไงแอนมันไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
น้อง ตายไปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะหัวเขาจะเป็นอย่างนี้ยค่ะนี่ออกรากแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้
โอ้
โอ
หัวของอันนี้
้ย my god ทำไมของดิฉันไม่เป็นแบบนี้
ย หรือว่าเราต้องใส่กระถางเล็กๆเหรอ
โอ้หนูใส่กระถางใหญ่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าถ้าหนูกระถางเล็กเนี่ยหนูจะคุมน้ำได้ดี
อ๋อ
เพราะถ้ากระถางใหญ่เนี่ยน้ำมันอยู่ข้างในมันกักมากแล้วมันก็จะตายมัน
อ๋อ แล้วมันก็จะตายเนาะ
งั้นงั้นเดี๋ยวคืนนี้ก็ไป
จะเน่า เล็กๆอย่าง
ฉันจะไปเปลี่ยน
เปลี่ยน
นี้หนูจะ
กระถางก่อนนะคะ
เล็ก ๆอย่างนี้น้องจะต้องเอาเขาใส่กระถางเล็กก่อนนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเราจะคุมน้ำได้ง่ายค่ะ
โอ้ ยสวยอ่ะ
อันนี้พี่ก็วางไว้สวยเนาะ
สวยมากค่ะ
อุ๊วางไป
ค่ะนั่นแหละ
สวยมาก
วางใบ
ค่ะเกิดจากใบค่ะ
ขนาดซื้อมาเป็นต้นยังไม่ขนาดนี้เลยอายจังเลย บิยอนเซ่
บิยอนเซ่
สวยมาก
สวยสวยมากค่ะ
สวยไหมตัว
สีแบบ สีเลิศมาก
สีคือแบบว่า ออร่า ตื่นเต้นดูนะคน
ตุ๊กเธอก็ behave ไม่งั้นเขาเธอจะไม่ได้อะไรของเขานะ เธอก็ behave
เอาเอา
เก็บอาการนิดนึง
I
อันนี้
อันนี้
I ก็พยายามอยู่ค่ะ
Tempest นะน้องๆ เห็นหรือยัง Tempest
เออ อันเนี้ย อันเนี้ยแบบ
Pink Tempest
อันเนี้ย
เฮ้ยสวยมาก
Pink Tempest
สวยอันนี้สวยแปลก
สวยมากสวยมาก
สวยมากค่ะ
สวยไหม
ที่พี่หนาเล่าให้ฟังว่าที่เพื่อนบังคับซื้อรอบที่แล้วใช่ไหม
แล้วมันก็จะออก
ใช่ ที่เพื่อนบังคับซื้อหกสิบเหรียญ
แล้วมันก็จะออก
อ๋อ
ตอนนี้
มายาวๆออกไป section นั้น
ไปดู โอเคนะคะ เชิญค่ะ ระวังเท้านะคะ เนี่ยค่ะ กับดักของคุณค่ะ
ๆโอ้
OMG
ระวังครับ
แต่ว่าพี่ซื้อมาต้นหนึ่งสามสิบเหรียญสองร้อยห้าสิบ
ตัวเท่าไหร่นะคะ
เหรียญเพื่อนพี่
Oh my gosh
My god
ซื้อมา
350 for this
ก็เลยขอแบ่งเขาใช่ไหม
ค่ะ แบ่งกับเพื่อนมาเพื่อนขายแค่ต้นละสามสิบเหรียญ
Miss Riches
เออเออ
สองปีที่แล้วนะต้นหนึ่งสามสิบเหรียญเล็กๆอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ก็มาเพาะ
อืม 350 นี่ไม่ใช่ไม่ใช่สามนะคะ
แต่แต่ก่อนคนนี้เนี่ย
แง่งเดียวค่ะ
แง่งละ 250 ดอลลาร์ค่ะ
หนูรู้ไหมคนคน
คือก็ประมาณตกแง่งหนึ่งก็ประมาณ
เวียดนาม มา
หกเจ็ดพันได้ไหมคะ
มาซื้อบ้านพี่อะ คือปลูกต้นเก
คอร์สเรียนเลยเหรอ
พี่หนาอันอันไหนกับอันไหนเดียวกันกับอันชมพู
เออไม่อะเขาของพี่
อันนี้อัน
เนี่ยนะ
เองค่ะ
สีนี้กับอันนี้
เออ
อันเดียวกัน
อัน
อัน
ค่ะ
เดียวกันสวยมาก
เดียวกันค่ะ
ที่พี่เอาน้องซื้อไปให้น้องวันเกิดอะ
Amazing ฟานน้องฟานใช่ไหม
เออ สวยๆ
อ่
ของหนูว่าของหนู
อะค่ะ
า
เป็นสีนี้อยู่
เดี๋ยวน้องก็จะเป็นสีนี้
Amazing Wallaby เลยนะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ก็น่ารักที่ชอบชอบ
น่ารักมากสวยสวยทุก
น้องสวยทุกอันเลยแบบเลิศเลิศทุกอันเลยค่ะคุณ
ทำไมวันนี้ฉันไม่เอารถตู้มาวะ
อันเนี้ย
ไม่ เธอจีบเขาให้ได้ก่อน ให้เขาขายให้เธอให้ได้ก่อน
แน่ เขาจะขายให้เราไหมใช่ไหม
ขายบ่ขายกับจิรักขึ้นรถไปรถละฉันเอารถมาขนาดนี้
สวยวันนี้อะให้น้อง เฮ้ยอันนี้ อยากเห็นไหมใช่ค่ะ
เห็นเห็นเห็นใน
อะไร stone นะ
Moonstone
Moonstone คือแบบทุกคนอยากได้มาก
คือเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยค่ะ
ค่ะ
มันมันแพงเหรอตุ๊ก
Moonstone
แพง
หรือว่าอะไร
แพงมากค่ะ
มันแพงด้วยคุณแล้วก็
อ่า แง่งน้อยๆ
คุณอุ้ยตุ๊กดูใบ
แง่งประมาณเนี้ยน่าจะร้อยยี่สิบ
แต่อันนี้ไม่น่าจะอันนี้นี่อีกชื่อหนึ่ง
นี้
อันนี้จำไม่ได้ อันนี้และนี่นะ
โอ้โหสวยว่ะเฮ้ย
อันนี้พันพันโปรดของพี่นา
คือแบบ อันนี้คนละอย่างกันใช่ไหม
พันโปรดคนละ
คนละ
อุ้ยคนละ
พี่หนา
อย่าง
อย่าง
อย่างค่ะ
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อันนี้อ่า Comic Tom ถ้าพี่จำไม่ผิดใช่
คอมิกคอมิกทอม
อันนี้นะ
สวย น่ารัก
พี่จะทำให้เขาเป็นสีแดง
ทำยังไง
ทำยังไงคะ
พี่ก็เรียนรู้ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่จะบอกให้น้องๆ ก็ก็เรื่องผสมดินใช่ค่ะ
ทำเป็นสีแดง
ทำให้มันสีแดง
เออ มันมันเปลี่ยนสีได้นะคุณมันเปลี่ยน
จะให้เป็นสีแดงอย่างเงี้ย
ค่ะ
สีได้นะคุณ
อ๋อ
ค่ะเนี่ยมันมันเป็นความพิเศษเพราะว่าพี่เคยซื้อมาสองต้นแล้วพี่ก็ทำตายหมด
พี่หนาคือตัวเองว่ามันจะกลายเป็นอย่างนี้ได้ อันนี้คนละพันไหม
คนละ
คนละ
คนละพัน
พันค่ะ
พันแต่ว่าแต่
คนละพันแต่
อ๋อ
แต่
ทำให้
ค่ะ
ก่อนมันเป็นสีเขียวใช่ไหม
เป็นสีแดง
อันนี้
แต่ก่อนเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ Purple Delight ค่ะ
น่ะ
อ๋
สีจะไม่อย่างเงี้ย
พอพอดีเลย
อ
เปลี่ยนแปลงอะ
อืม
สี
กลาง
สวยมาก
สวยมาก
วันอากาศค่อนข้างจะร้อน
อบสวย
แบบ
อบอุ่น
อันนี้เมื่อเมื่อเขาบอกว่าเขาจะตัดให้นะคะ
ที่เนสเซอรี่ เขาบอกว่าให้พี่รออ่า หนูจะต้องเอากระถางกับต้นไม้ให้มันสมดุลกัน
อ
อ่าฮะแบบว่าไม่ไม่ใหญ่เกินไปเพราะน้องจะได้คุมน้ำได้
ืม เราก็ใส่ เดี๋ยวมันก็โตเต็มกระถางอะไรเงี้ยความคิด ให้มันเลิศ
เอาไว้เอาน้องมาดูสิเขาติดกัน
Never die Never
เขาติด
เออ
die ค่ะ
กัน มันตก
เก่งมากเลยเนาะ
ดามแต่ว่า
แล้วพี่ก็เอานี้ดามไว้อุ้ยติดแล้ว
ทำไงก็ตาย
ตาย
เพราะเขาปรุงออกมาก็ตาย
ซื้อมาอย่างแพงก็ตายซื้อมาแบบต้นใหญ่
ดีใจนะ
ๆ แล้วก็ยัง
ดีใจที่น้องๆมา
สวยมาก
ตาย
กันวันนี้นะสนุกสนาน
โอ้ยดีใจ
ตัวเอง นี่นะ เดี๋ยวจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่ไอ
โอ
อันนี้ก็จะเป็นสีชม สตรอ้เบอรี่ไอซ์
ย
สตรอเบอรี่ไอซ์
พันธุ์บ้านๆพันธุ์บ้านๆนะ
อุ้ยนี่ก็สวยแล้ว
อันนี้ขนาดพันธุ์บ้านๆนะคะ
อันนี้พันธุ์บ้านเหรอตุ๊
คุณ อันนี้
พันธุ์บ้าน
เธอ
เป็น
มากค่ะ
มีไหม
บ้านๆไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
อันนี้มันหายากไหมไม่ได้หายากใช่ไหม
หาหาไม่ยากค่ะ แต่ว่า
แต่ทำให้สวยยาก
แต่ก็หาม
เออ เออ แต่ทำให้สวยยากถูกต้อง
อันนั้นแหละค่ะแต่ทำให้
อันนี้พี่ซื้อมาต้นเดียว แล้วพี่ก็มาวางใบซื้อมาต้น
โอ้อันนี้คือ
โอ้อันนี้อัน
เดียว
พันธุ์เดียวกันเหรอคะ
เดียวกัน
ใช่ค่ะ
สวยมาก
ปาด
พี่พี่จะซื้อมาอย่างละต้นแล้วพี่ก็มาวางใบ แต่อย่างเงี้ยมันวางใบไม่มันยาก
ใช่ไหมคะ
พี่ก็เลยเห็นที่ไหนพี่ก็ซื้อ
ก็ซื้อแบบ
เออเห็นแล้วตอนนี้พี่
พี่นาแต่วันนี้ตัวเองจะขายแพงหน่อยใช่ไหม
เอาวันนี้จะขายอ่ะสามพันห้าร้อยกีบ
เอ๊ะถูกหรือแพง
ให้ห้าพันให้ห้าพัน
ห้าพันกีบเลย
นี่ค่ะ
สวยมาก สวยทุกใบสวยทุกดอกสวยทุกต้น
เนี่ยอย่างนี้ค่ะ แล้วพี่ก็ทำให้มันแดง
อันนี้
ใช่
Succulent Heaven
อันเดียวกันเนี่ยค่ะน้องน้องตุ๊กอันเดียวกับอันนี้ค่ะ
อันไหนคะ ซูยอนเหรอคะ
อันนี้เราก็หิวข้าวแต่คงไม่ได้
ค่ะเนี่ย
ตัวยามาจากเกาหลีใช่ไหมคะไป
กินนะนะคะเพราะเขาไม่ว่างไม่ว่างคุยเรื่องข้าวกับเรา
สวยมาก
เมื่อกี้อ่ะที่สีแดงอ่ะ
ก็คือมา
จะเป็นแดงอ่ะ
ว้ายตายแล้ว อะไรเนี่ย สวยมาก
สวยอะพี่ต้นผักปัง
โอ้ย งามพอด
โอ้ยผักปังเอาไว้นั่นแหละเอาเอาเอา
เธอแต่มันสวยนะเนี่ยมันสวยมากเลยนะ
แล้ว ผักปังเอาไว้นั่นก่อนค่ะ อุ้ยอันนี้คือสวยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ
โอ้พี่จำชื่อไม่ได้
มันคือ
พี่หนานี่ basic ไหมอันนี้
เบสิกมาก
อันนี้ก็ basic อะค่ะ
อุ้ย basic อันนี้มีให้ใช่ไหมคะ
พี่อยากจะถามพี่ว่าพี่อะ
หน้าโง่ๆยังสวยเลยค่ะคุณ
ค่ะคุณ
กระ
หนูก็เลยออกไปไว้ข้างนอก
กระถางนี้ ห้าสิบก็ยังว่าถูกนะคะ เนี่ย กระถางเนี้ย
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมเขามีการคำนวณราคา
ห้าสิบว่าถูก แต่คุณพี่จะให้เราฟรีในวันนี้ค่ะคุณ
เรื่องนี้ริวริวริวกับขอไม่ยุ่งนะคะ
แหม พูดพูดถูกใจนะเออ
เอ อแต่คุณพี่เขาจะให้เราฟรี
พูดถูกใจนะคะ
เพราะว่าเราขับรถมาตั้งเป็นชั่วโมงค่ะ
ไกลนะ
ตบมือค่ะตบมือ
คุณ เย้
แล้วเราก็จะมาเปิดครัวที่ Succulent ด้วยนะคะ
ห้าปีเราเราเราห้าปีเราเจอกันครั้งหนึ่งมันเป็นอะไร
ใช่ค่ะ
ห้าปีเจอกันครั้งหนึ่ง
ที่ต้อง welcome อะค่ะคุณ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่มัน
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้อง welcome ค่ะ
ต้อง
ค่ะค่ะ
เนี่ยสิบปีแล้วเพิ่งเคยเจอกันค่ะ
welcome
คุยคุยในฟงในเฟซกดลงกดไลค์ตลอดไม่เคยเจอกันมาห้าปี
สิบปี สิบ
ใช่ค่ะ
แล้วค่ะคุณ
สิบปีแล้ว
เหมือนเหมือนคนใกล้ชิดสนิทสนม
อ๋อค่ะคุณ
ใช่ค่ะคุณ
นี่
มี baby baby
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
เบบี
น่ารักมาก
เห็นไหมล่ะเขาปลูกง่าย เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปดูก่อนที่เราจะเข้าไปหาอะไรกินกันเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูครั้งสุดท้ายตรงโน้น
กินเสร็จ กินเสร็จแล้วก็จะมาดูกันต่อค่ะคุณ
กินเสร็จแล้วเราก็มาใหม่
ค่ะ
โอเค
อันนี้ค่ะน้องระวังนะนี่ นี่พี่เขาใบเขาไว้แต่พี่ต้องแยกอันเดียวกันค่ะ
คืออันเดียวกันใช่ไหมคะ โอ้ยทำไมเลิศแท้
อันนี้พี่เพาะใบนี่จะปีหนึ่งละ
ไม่ใหญ่เนี่ยเฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ มือดีดีโอ้เดียวกันใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้มิเรน
สวยสวย
มิเตัวนี้นะคะแต่พี่จะให้มันเป็นสีส้ม
สวยสวย
แต่ว่าพี่เนี่ยอยากจะเขาน่ารักมากคนละต้นกับตัวนั้น
อ๋อคนละต้นแต่ว่ามัน
ค่ะ small version ของอันนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้อะค่ะ
เออเออเออนี่ก็สวยนะ
พี่อยากจะเอาไปวางใบ พี่ก็เลยทำให้เขาสมบูรณ์ก่อน
โอ้ต้องทำให้ผสมแข็งแรง
แข็งแรงว่ามันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้น
พอมันขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็จะไม่ขึ้น
ใช่ค่ะเหมือนมีแค่รากแล้วก็เหี่ยว
มีดอกค่ะ
เหี่ยวไปจริงไหม
ไปเลยใช่ใช่
แค่นี้ก็มีดอกอะคะ
หนูลองหนูลองวางตั้งหลาย
เออ
ตุ๊กอะซื้อมาจากบันนิ่ง
รอบ
ใช่ไหมทำไมหนู
อุ้ยดูสิคะคุณเหมือนนัดกันเลยอยู่
เกิดอะไรขึ้นคะ
สีเดียวกัน
สีโอ้ย
แหมสนิทชนะวันนี้สนิทชนะ
ไล่เฉด
ไล่เฉด
เออ
เหลือง
ไล่เฉด
ไล่เสร็จเนี่ย
กรีน
อันเนี้ย
คุณมาเลิศ
หนูกินหมดเลยค่ะ
อุ้ยตาย
อะ
หนูที่บ้านกินหมดเลยค่ะ
โอ้ยหนูนี่เป็นตะขาเนาะหนูอยู่เฮียนเลยเนาะ
หาจังเลยก็เพราะตาย
อันนี้พี่
แต่ของพี่เป็นแบบนี้อัน
สวยมากเลยพี่นา
ตะมุตะมิ
วันนี้คือตรงกลางนี่มีลูกเขาด้วย
ใช่เพราะว่า
อันเดียวกันเปล่าวะ
อ่ะตรงกลางเนี่ยเราทำตายแล้วเราก็เลยเอาลูกๆเขามาวาง
แข็งแรงมากเลยอะ
อันนี้เพราะใบจากใบหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยตัวเองดูสีก็สวยนะน่ารักอย่างเงี้ยเขามีรากอย่างเงี้ยพี่ถึงจะเอาลงดินแต่พี่ไม่มีเวลาพี่เหนื่อยพี่ก็เลยทิ้ง
Amazing
อ่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเอาไป
มันไว้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวน้องไป
ลงให้
ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
ลงให้
เดี๋ยวน้องไปลงให้
เนี่ยพี่ก็เอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยทิ้งมันไว้
คนดีกันขึ้นมาเชียวตอนนี้
พี่กะว่าจะเอาใส่ในกระถางเดียวกัน
เปิดครัวตุ๊กแคนคุกไหม
ตุ๊กแคนคุกมาเองค่ะวันนี้
อ๋อน้อง
คอหมูแบบ
พ่อหมูแท้อีแลนอีแลนอีแลน
คอหมูแท้ค่ะ
อันนี้จากอันนี้แดดร้อย
เนี่ย ดูดิรักไม่รักเนี่ยเห็นไหม
คุณค่ะขอบคุณ
จนหัวจุกหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
จุกหมดแล้วลูกสาวแม่
ลูกสาวแม่
ลูกลูกสาวแม่ยมยมยม
เราได้แล้ว
เออ เห็นไหม
ฉันดีใจกับคุณด้วยนะ
Congratulations
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ เนี่ยหนูก็โตไวๆหน่อยนะจ๋า
ไม่หนูเห็นหนูเห็นในเขาแชร์ในอินเทอร์เน็ต หนูเห็นแชร์ในกรุ๊ป
จะจะสีม่วงเลย
อันนี้ ใช่ คืออะไรวะ เห็น มองหามัน
อันนี้นี่
ดูนะว่า
ไม่มี
ใส่น้ำไว้ให้เขายาว
ใครจะเกิดก่อน ใครจะยาวก่อนกัน
ใครจะยาวก่อนกัน
อันนี้นะน้องก็เอาไปเสียบนะ
ใครจะยาวก่อนกัน
เดี๋ยวน้องต้อง
เสียบลงดินเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้น้องเอาใบออกนิดนึง แล้วก็เสียบเขาอ่าดินนะ ให้
ดิน Succulent สำเร็จรูปอันนั้นเลยได้ไหม
ได้ค่ะเนี่ยค่ะแล้วน้องก็ไปเสียบ
เราก็เสียบค่ะ
ค่ะ
แค่ว่ามีปุ๋ย
เอาใบมาให้น้อง เอาใบมาให้น้อง
เอาไปเอาไป
เอาทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะไอ้เมื่อวานเนี่ยลูกค้าเพิ่งส่งมาให้ดู
ถ้าคัดไม่สูเก็บไป
ดูขอดูหน่อยได้ไหมคะ ที่ที่ที่ขโมยเก็บมาเมื่อกี้อ๋อนี่ค่ะ หล่น
มันหล่น
เก็บให้หมด
เก็บให้หมดค่ะ
คุณพี่คะ
เก็บให้หมดค่ะ
เดี๋ยววันนี้
สวยมากแล้วดูแบบว่าเขาแบบ healthy มากแบบ
ชอบลูกผสมของเราให้ อันนี้เขาเรียกลูกผสมของเรา
เนาะ
แข็งแรงแบบ
ให้เดี๋ยวมัน
ใช่ไหม
เขาให้ตัวใหญ่เมื่อกี้
เขาดูแข็งแรง
เออ
เขาเป็น
มาก
เออ
ลูกผสมของเขาเขาถึงได้
ตอนแรกอะหนูว่า เอ้ย
ว่าจะเอา
แต่ไม่รู้ว่าฉันจะอยู่มุมไหนก่อนเลยเนี่ย
สวยมาก
มันหัก
ตุ๊กนี่สวยไหม
สวยค่ะสวย
สวยนี่ก็สวย
มันก็เขียวนี่ทำไมสวยอะ
อ๋อน้องเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสีนี้เอา
อุ๊ยมันเป็นแบบ
เขาจะเปลี่ยนเป็น
น้อง
มีเคฟนะ
สีม่วงคุณพี่
ใช่
สีก็เหมือนอะโวคาโดเลยเนาะ
เออสวยแล้วก็จะมีชมพู
อะโวคาโดสีสวย
ค่ะเดี๋ยวพี่จะลองดูว่าเขาจะชมพูได้ขนาดไหนพันนี้นะ
ชมพู
คือเอาเป็นว่า
โอ้ยอวบทุกอัน
อวบทุกกระถาง
มันมันอวบทุกอันอะอยู่
แล้วทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอโกรธทำไมอ่ะ
ก็ของฉันมันไม่เป็นอย่างเงี้ย
มันแข็งแรง มันแข็งแรงทุกกระถาง
ของฉันไม่เป็นอย่างเงี้ยเลยอะ
อ้าวเธอเป็นไง slender อย่างเงี้ยเหรอคะ
เป็นไม่สวงเลยอะ
อันนี้ Morning Beauty
ดูสิ
Morning Beauty
อัน
Morning Beauty
สวย
อันนี้ต้นเดียวนะคะ วางจากใบเดียว
โอ้ย
วางจากใบเดียว
แล้วก็ขึ้นออกมาให้พี่ห้าต้นเนี่ย
Oh my god
แล้วพี่ก็ทิ้งไว้เลยไม่ย้ายกระถางนะวางวางไว้ในกระถางนี้
ไม่ไม่พี่วางจากที่น้องเห็นเมื่อกี้อะค่ะ
อ่าฮะแล้วก็เขามาแยกตรงนี้ขึ้นมา
แล้วก็นี่กระถางที่สามแล้วค่ะ
โอ้
พี่จะเปลี่ยนเรื่อยๆ คือพี่ไม่ใช้กระถางที่ใหญ่มากสำหรับเขา
อ๋อคือแบบว่าใช้เล็ก
ใช่มันก็เลยเป็นงานค่อนข้างวุ่นวายเยอะแยะไปหน่อยนึง
เออเออเออหนู เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไอ้เราก็ใส่ไปเลยทีเดียวจะได้โตเต็มกระถาง
เออไม่อะค่ะ อย่างนั้นเนี่ยก็คือแบบความชื้นเขาจะเยอะเกินไป ยังไม่ยัง
ถึงว่าทำไมของเราตายเอาตายเอา
ยังไม่ทันตัวอันนี้
ๆมีฟิงเกอร์
เบสิก
แล้วมันเวลาโดนแดดมันจะจะแดงเหรอ
น่าจะกินได้เนอะ
ใช่
โอ้แต่
กินไหมล่ะลองดูสิ
น่ากิน
สวย
น่ากินมากเลยอะ
อันนี้พี่ก็ต้องเปลี่ยนกระถางพี่
องุ่นค่ะ กินองุ่น
แล้วดูเหมือนอะตูมูติมิเหมือนแบบว่าเหมือนนมวัว
เออ เนาะค่ะเนาะ
น่ารัก
เนาะน่ารักเนาะ
น่ารักมาก
เหมือนนมวัว
น่ากินเนาะเหมือนขนมอะ
เนี่ยค่ะพวกน้องก็อยู่กันได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
เหมือนขนมอบ
อยู่ได้
อยู่ได้
เทียน
ค่ะ
พี่อย่างเงี้ยหนูนะบล็อกเวลาแบบว่าไม่เอาไม่เอางานเลย
เฮ้ย
ไม่เอางานเลย
ลูกค้าก็โทรมาเมื่อกี้ก็ไม่รับ
ค่ะพันนี้ก็ปลาพันโปรดพี่ปลูกใช่
บล็อกค่ะ
อันเนี้ยให้วันนี้
ลมนักสิบรอบก่อนอุ้ยฉันงึด
อันนี้พี่มีให้มาดูนี่พันนี้
แสดงว่าหลายๆอันที่พูดมาไม่มีให้ใช่ไหมคะ
ไม่ให้
เนี่ยหนูรู้ใช่ ใช่
baby baby อ่ะพี่หวานว่าของพี่แกแบบว่า
เออหนูหนูชอบมากนะ หนูว่ามันน่าเลี้ยงมันก็แบบ
ค่ะ
นี่มันหลายพันมากใช่ไหม
ใช่ค่ะมันหลายพัน
มากเยอะมากอยู
เยอะมาก
ค่ะ
่
อันนี้เขาเรียกว่าอ่าเฮ้ย เห็นซูยอนกันหรือยังยัง
อะไร
โอ้
คืออะไรซูยอน
คือซูยอน
อะไรคือซูยอน
โอ้ ยซูยอนเป็นพันธุ์ที่
ไปค่ะตามไปดูซูยอนค่ะ
ชอบมามากตามซูยอนมา
ตามไปดูซูยอน
แต่แต่อย่าถามนี่มีขายเปล่าหมดเกลี้ยงแล้ว
อ้าว
อ้าว
ให้ดูทำไมเนี่ย
ขอขอ
เออ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ซู
โอ้ย
โอ
ยอน
อัน้นี้ดูใน
ย
ต้องดูกันคนละ
เว็บไซต์อยู่
ต้องดูกันคนละพัน นี่ซูยอน
ซูยอน
เอออันนี้ อันนี้
ซื้อมาสามสองกระถางตายหาพี่ก็เลยตัดยอดทำชำ
พี่หามาเลี้ยงยากเหรออันนี้
คือมันมันไม่ยากค่ะ แต่ว่าเราอะเลี้ยงไม่เป็น
ใบมันแห้งมันจะเกิดไหมคะ
ไม่เกิดแล้วค่ะ
เราเลี้ยงไม่เป็นเหมือนเหมือนพวกเราเหมือนสุมาลีตอนนี้ค่ะยังเลี้ยงไม่เป็น
คือปีแรกเราเลี้ยงไม่เป็นอะค่ะ
ใช
เลี้ยงไม่เป็น่ก็พาเขาตายเอออ่ะมาเลือกจะเอาอันไหน
ก็คือซื้อบางซื้อวาง เออ
เอาอันไหนก็ได้ค่ะถ้าคุณพี่ให้
ไม่ไม่ให้มันเลือกจะได้ดีใจจะได้เอาไปแล้วรอด
รู้ว่า เลือกดอกไงไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวแล้ว
ได้นี่ค่ะ
ก็บอกว่า งานนี้แหละค่ะ
อ่ะ
โอ้ยกราบงามๆ
อนุโมทนาบุญค่ะ
กราบงาม
สาธุค่ะน้องแอนหนูเอาไหนคะ
หนูก็เอาไม่น้อยหน้ากับเขาค่ะ
เอาใช่ไหมคะ
ๆชัดเจน
อ่ะ
หนูเป็นคนชัดเจน
ชัดเจนใช่ไหมน้องอ่ะ
ว่ามีอย่างดอกอย่าอย่าได้แต่คือมาเลย เขาก็ได้ดอกใหญ่
ขอขอเทียบหน่อยได้ไหมคะ ขอเทียบขนาดหน่อยได้ไหมคะ
เอาทำไมเขาได้ดอกใหญ่แล้วคะพี่นา
ให้อีก
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ดอกได้สามดอกอีกอ่ะคือ
เอามันก็ไม่
หายใจฟืดฟาด
ไปไปกัน
อันนี้ยังน้อยกว่าเขาอีกป่ะ
น้อยกว่าค่ะ
พี่หนาเป็นอย่าไปฟังพวกนี้มันมาก
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็งอกอีก
มันเป็นบ้า อย่าไปฟังว่ามันมันเป็นบ้า
มันเป็นบ้านะเนี่ย
ของพวกนี้มันงอกได้เอาไปอันนี้นะถ้าน้องเอาไปน้องก็ไปใส่กระถางเลยนะ
มันไม่ปกตินะเนี่ยดูๆแล้วมันไม่ปกติ
อ่า
ได้ค่ะ
อันนั้นน้องสามดอก
สามดอกพอ
ค่ะ แต่ว่า
ไม่ อันนี้ก็จะอ่ะ
สี่ดอกมันก็จะไม่งามนะ หนูเอานี้ไปใส่อันอันกระถางเล็กอันหนึ่งนะ
ไม่อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนรัก
เพื่อนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งที่รัก
ที่รัก
อันนี้สามอันมันจะสวยในกระถาง
ค่ะ คือพี่หวานไม่ใช่
ดึงว่าย่านเขาดึงกลับดึง ดึงว่าย่าน
มันก็ไม่ใหญ่
ค่ะ
อันนี้ก็จะเอาไปฝากเพื่อนอีก
ระวังระวัง
อ๋อคนดี อันนี้คนดีเล่าเรื่องคนดีอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็
นิดนึง
อันนี้ก็ค่ะของพี่แก้วโอ้ยเหมือนนกแตกรังเนอะเหมือนนกแตกรัง
ใส่กระเป๋าแล้วยังเก็บแล้ว ลงมาถึงใจ คือนางแบบ
ไม่เคยไม่เหมือนไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ค่ะไข่ฉันเตรียมมาให้น้องๆ เนี่ยค่ะ น้องๆชอบอันไหน
อยู่ใกล้ๆมากินกาแฟน้ำเสมอ
เนี่ย
โอ้ยอย่างเด็ด
เห็นไหมล่ะ
ถือว่ารักเด็ดถือว่ารักเด็ด
เนี่ยฉันก็รักต้นไอ้ฉันก็
อัน อันนี้คือพันธุ์เดียวกันไหมคะ
อ่า พันธุ์เดียวกันค่ะฉันก็รักอันนี้นะ
พันธุ์เดียวกัน
ฉันไม่เอาออกมาตอนกลางคืนเพราะฉันกลัวน้ำค้างโดน
อ๋อกลัวน้ำกลัวโดนน้ำ
เออ
ใช่ อันนี้พี่วางใบนี้นี่จากใบเดียวได้สามต้นนะคะ
โอ้
โอ้ยตายน้องๆโชคดีมาก
จาก จากโอซาเป็นเกียรติ
อันนี้วางใบหมดเลยนะคะน้องๆคะ
อันนี้เธอได้เหรอ เธอได้เหรอ
เราก็ได้ด้วยกันนี่นะคะ
เนี่ยคนละต้น
ก็ได้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ
เออฉันเอาต้นใหญ่นี่แหละสนะ
อ่ะไม่รู้ใครแล้วที่อีกหน่อยเขาจะเป็นม่วงเป็นชมพู
ดูหน้า
เริ่มเริ่มเหม็นขี้หน้ากันแล้วนะคะตอนนี้
ดูหน้าดิฉันสิคะว่าต่อมสะว่าบอกคงว่าต่อมว่าต่อมสะว่า
ค่ะ
ฉันเอาต้นใหญ่นี่แหละเด้อสนะ
ค่ะ
ค่ะ เอาที่สบายใจ
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมล่ะเดี๋ยวพี่ก็จะทำให้น้องๆสวยๆเพราะว่าพี่ซื้อพันธุ์ใหม่มาอีกเยอะ
น่ารัก โอ้ย
โอ้ ย
ลงทุนไว้จางบอกให้ happy ไง
แต่ว่าต้นงานต้องไปหามาอีกนะคะ พี่หนาเพราะจะตีกัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ตบกันแน่ๆค่ะ
กบ
เดี๋ยวเราต้องไปเสาะหาใน
คุณพี่
ค่ะ
สวน
เราจะต้องสอให้ได้ค่ะ เพราะไม่งั้น
เดี๋ยวเราจะไปเสาะหาใน
เพราะไม่งั้นพวกเราคือไม่ใช่หรอกเขาตัวใหญ่กว่าเรา
ค่ะ
บ่หายกลับน้ำ
อันนี้เขาเรียก
ฉันจะปิดประตูล็อก ล็อกรถไปเลยจะไม่ให้เข้า
ไหนลูก
เธอฉันไม่ได้ข้างเขานะฉันไปด้วยนะ
อันนี้อันเดียวกัน
อันนี้โหอันนี้ได้ไหมคะ
เออ อันนี้แหละที่ฉันชอบ
อันนี้ก็อันเดียวกัน
อันนี้แหละที่ฉันชอบถือกระถาง
เนี่ยค่ะ อันเนี้ยหนูก็ไปหากระถางที่
เออ
เดี๋ยวสปริงนะ ช่วงนี้น้องก็ไป op shop กันอะค่ะ
เออ
แล้วก็ไปเจาะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เก๋
เจาะรู แล้วก็ใช่แล้วพี่จะดูว่าว่าสีต่อไปของเขาจะเป็นยังไง อยากจะศึกษาก่อน
ๆอืม
ก่อนจะเอามาขายให้น้องๆ
ก็จะเป็นสีชมพู
แล้วก็จะเป็นสีชมพูน้อง ฉะนั้นน้องก็เขาจะโตขึ้นนะคะเขาจะโตขึ้น
ค่ะ
เขาจะยังจะไม่อาจจะไม่ชมพูตอนนี้ เพราะถ้าน้องเห็นอย่างนี้น้องก็จะ
จะไม่ happy เนาะ
happy ได้ดูเขาทุกวันให้เขามาเป็น
โอ้ยแบบ
therapy ให้เราอะเนาะ
อืม ใช่ใช่
คือคือ main หลักของพี่ที่ทำ
โอ้ยเห็นปะ
จริงจริง
ต้นไม้นะ
ไป
พี่น่ะ
ไปลิซี่เออ
ความสุขของเราความสุขในการแบ่ง
ความสุขและ
ใช
ปัน
่แบ่
ใช่ พี่มีความสุขพี่ก็อยากให้น้องมีความสุขเหมือนพี่พี่ไม่อยากให้แบบ
อืม เนาะพี่น่ะเห็นไหม เราก็ได้กุศลตรงนั้น
อันนั้น
เอาไปแล้วก็เครียดไง
ด้วยนะ
บางทีไม่ทำไมไม่เป็นเหมือนทำไม
ใช่ ก็เลี้ยงไม่เป็นน่ะ
อยู่บ้านเป็นสีนี้ ซื้อมาจากที่สมมติซื้อไปสีนี้แล้วไปบ้านอีกทีนึง มันกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ stress ไงแทนที่เราจะ happy
ใช่
แทนที่จะมี
คือ
เออ
ความสุข
ไม่อยากให้ซื้อไปเยอะๆ เพราะว่าถ้าซื้อไปเยอะมันจะเป็นภาระในขณะที่เรายังเลี้ยงไม่เป็น
อืมอืม
คือเราเอาไปดูว่าศึกษาเขามันเป็นยังไง พอทีนี้เราได้เราเป็นแล้วทีนี้จะซื้อเยอะเท่าไหร่เราก็ไม่ตาย
ค่อยว่ากันเนาะ
ใช่ เพราะว่าพี่ทำพี่ก็ไม่ได้ว่าเพื่อทำมาขายหรืออะไรอย่างงี้
เออเออ
พี่อยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่พี่ทำด้วยเนี่ยค่ะ
เห็นไหมสมเป็นศิลปินอีหลี
อันนี้เขาจะ เนี่ยเขาจะคือแบบ
ค่อยๆเปลี่ยนนะ
คือพี่ไม่จำเป็นจะต้องแบบหาเงินเยอะๆเพื่อจะเอามาซื้อของแพงๆพี่เอาของถูกๆใช่ของถูกๆแล้วเรามาดูดิเขาโอ้โฮคนชอบเขียวก็ทำอย่างงี้
เรา happy ตรงนี้ของเราใช่ใช่ ใช่
ชอบเขียวก็คือน้องก็
อืม อยู่ในร่ม
อ่า
แอนแตงหยิบสีชมพูมาสิอยากรู้มันมันสีชมพูต่างกันขนาดไหน
ค่ะ
ต่างสิคะคุณ
เหรอฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ชมพู
เนี่ย
อ่าดู
สวย
เนี่ย
แต่ละ layer
เนี่ยค่ะ layer แต่ละอัน
อุ้ยแล้วอยู่ในกอเดียวกันสวยม
อุ้ยสวยเนาะพวกคุณสวยเนาะ
สวยมาก
าก
ก็ฉันจับอันเนี้ยอันแรกเลย
สวยมากเลย
จ้ะ
ขวัญใจนี่
อันนี้คืออันนี้ค่ะ
โอ้ยสวย
สวยมาก
ฉันก็เล็งอยู่ ฉันก็ดูอยู่แสดงว่าฉันตาถึงสบายดี
ใช่ไหม อันนี้ก็
รู้สึกเกรงใจจังเลย
เธอหยิบเธอหยิบขึ้นมาสิมันสวยขนาดไหน
สวยค่ะพี่หา
นี่เธอก็จะได้ด้วยนะ
จะเป็นพระมหากรุณาอันล้นพ้น
อันนี้มันเป็นต้นเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะมันคนละสายพันธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็นตุมูติมิ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์อ่ำ
แล้วความหมายที่เขาบอกว่าไปช่วยเลี้ยงนี่คือเขาจะให้เราแบ่งเอาหรือว่า หรือว่าให้ยกเลย
เขาน่าจะให้ทั้งกระถางนะคะ
เหรอ อันนี้เราเราควรจะต้องถามเขาใช่ไหม
เราควรจะต้องถาม อันนี้คือจะให้ไปช่วยเลี้ยงนี่คือ ให้ไปช่วยเลี้ยงทั้งกระถาง
เอาไปเลยค่ะ แล้วก็ของฉันต้องหาให้ไง
โอ้ยดีใจแทบช็อกเสียชีวิตแล้ว
พี่แอนชอบ
เหมือนได้รางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไอ้อีกคนนึงเอ๊
อุ้ย
โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ
กับแบ่งๆกันคือเก่าเหรอค่ะ
อะไรวะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะ
อันนี้จากเพื่อนรักมาขากลับก็กลายเป็นศัตรูกันแล้วนะคะ
ใช่
โอ้ยมันเหมารถ
เดี๋ยวพี่ไปหาต้น
รถ ทางกลับบ้านรถ
พี่ไปหาต้นนี้ให้น้องก่อนนะที่น้องชอบกัน
ว่ามันกลับนะ ว่ามันกลับนะมันนั่งรถทางกลับไปเอาอันเดียวกันป่ะเนี่ย
อันนี้ใครชอบไหม
ชอบค่ะ
นะคะ
อันนั้นหนูมีแล้ว อันนี้
นี่พี่พี่หนามันตอบอย่างนี้มันนี่ยังไม่หันไปมองเลยมัน
ก็ช่าง
ใช่ อันนี้เขาชอบน้ำนะคะ
ชอบหมดแล้วอะ
ค่ะ
แล้วพอเขาโตมาเขาจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้
โอ้
ย
เอาที่โตไหมเขาดูหน่อย อันไหนโต
เลยอ่ะเนี่ย
อุ้ยพวกเธอจะได้ของสวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาแน่นอนโคตรสวย
ก็เหมือนของตัวแหละ
มัน
เหมือน
คุณค่าที่
ก็เหมาะกับคน
ของตัวที่เขาให้ตัวไปอ่ะที่
สวย
นั่นไง
สวยๆอ่ะ
ของเขาจะก็จะสวยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่ไงเขาจะจะกระชับอย่างนี้นะตัว
ทำไมเขาไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
โอ้สีสวย
อืมสวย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 
เออวันนั้นเรารีบกันไง
เหรอ
เนี่ยสวยไหมตัว
สวยมาก
คุณค่า
สวย
อันนี้
เลย
มาก
นี่สองปีนะ
คุณค่าที่คุณคู่ควร
สองปี
สวยมากเลยคุณ
สองปี
ค่ะ นี่สองปีเนี่ย แต่ว่าอันนี้พี่วางใบนะ จะแข็งแรงมากจะแข็งแรงกว่าของพี่
ก็เอาใบอย่างนี้ เด็ดออกแล้วไปวางใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่พี่ขายเยอะมาก
คนจะโอ้ยสีมันสวยไงพี่
สีมันสวย
อืม
บางคนก็
พระ
อันนี้คืออะไรคะ
กระเป๋าแหกแล้วนะกระเป๋าตังค์แหกกระเป๋าแหก
เห็น
ไหน
เดินอยู่ เดินตั้งแต่ เดินตั้งแต่บ่ายค่ะ
น้อยเยอะมาก
เดินตั้งแต่บ่ายโมง
คือว่าคือว่าพี่ซื้อ
expensive นะคะเนี่ย
อันนี้ expensive เลยเหรอตุ๊ก
expensive ค่ะ
ไม่ rare item เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สิบนะ
มูนสโตนเนี่ย
อืม
ตอนที่พี่แอนได้น่ะ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
สามสิบ
อืม
สามสิบสามสิบ
มันแพง
มันแพงค่ะ
ห้า
เหรอแล้วนี่จะซื้อเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
สามพัน
หกเหรียญ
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 เออขอโทษนะขายเอามันค่ะ
แล้วอันนั้นแค่แค่แปดเหรียญเธอ
อันนี้แปดเหรียญ
กี่
แค่อันนี้ก็
กี่กีบ
อุ้ยพี่หนาอัน
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ
อ่ะ
นี้คิด
แค่
จริงเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้
แค่อันนี้ก็
อันนี้
คิดหรอก
ไม่ต้องคิดแล้ว
อันนี้คุณให้ฟรีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าถามมูลค่า ถ้าถามมูลค่า ถ้าเทียบกับอันนี้ถ้าซื้อตามที่อื่นอ่ะ ก็ไม่ต้องคิดแล้ว
จริงเหรอจริงเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้แพงมากเลยเหรอ
อันนี้แพงมาก
แพงมากค่ะ
แพง
แพง
แต่ให้เขาฟรีทำไมมันแพงมาก
อ้าวอย่าพายในยางกลับบ้าน
โฮ้ยตัวเอง น้ำใจน่ะ น้องทำอาหารมาเลี้ยง
อ๋อโอเคโอเค
เนาะ
น้อง
อ๋อ
ตามบักหุง
นั่นแหละ
ค่ะ
เพราะว่าน้อง
ขนาดนี้
เขานวดด้วยเขานวดด้วย
ขอของมาใช่
ในยางคุณละคนในยางกลับ
แล้วก็ แล้วก็เรามา enjoy กันอันนี้น้องก็ได้ให้ค่าดินค่าปุ๋ยพี่ไปค่าเวลา
อ๋อสาธ
แล้วก็ไปที่น้องว่าไปนี่นะ
ุขอบคุณค่ะ
เป็นสองเหรียญ
ไปหาเงินสองเหรียญกันนะคะ
น่าเกลียดที่สุดเลยใช่ไหมเอามันจริงๆสอง
เอามันเอามัน
ต้น
เหรียญ เอาค่ากระถางนี่กระถางหกสิบเหรียญ
สวยเอาค่ากระถาง ค่าดินต้องค่าดินด้วยค่าหินด้วย
ค่าดิน ค่าดินค่าหิน
แต่จริงๆก็ชอบอันนี้นะคุณพี่
เราต้องซื้อ
อันนี้
ไหนมันเป็นอย่างนี้ อ่า อันนี้นะจะสวยมากสีแดง
อ่ะลวด
อันนี้เพื่อนที่นิวเซาท์เวลส์ก็สั่งซื้อมาส่งไปให้เขา
เห็นไหมถ้าอยู่ต่อ ก็ไม่น่าเก็บกระเป๋าเลยเนาะ
มาอันนี้มานี่หนูมาดูนี่ มีการดูสงพ่อสงสารน้ำหวานหรือเปล่า
เอาไปดูอีกอะ ยังมี
ต้องพลิกไปพลิก
ยังมีพริกในพริกอีก
อันนี้ก็เต็มรถเลยนะคะ
โอ้ยยาว
เอาตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้
ต้องมีอะไรมาวางตรงนี้นะ
อันนี้ไว้ตรงนี้ไม่
อันนี้หนูแน่ใจว่าหนูไม่ซิ่งนะ
โนหนูขับรถตามกฎจราจร
จริงอะ
ได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยนะคะ
ขอบคุณที่
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แบ่งปันความสุขให้เออ
โอ้ ขอบ ขอบคุณที่มานวดให้นะคะ
ขอบคุณค่ะนี่นางงามจักรยาน